ทารีน่ามงมันปิด มันปิดจ็อบปิดตำนานเลยแล้วไหมแม่เครียดไหมถ้าทารีน่ามงไม่เครียด จริง
มงเราเชื่อทำไมอ่ะ
ๆเรารู้ว่านางจะมงขายได้หมดค่ะสองคนที่ขายอะไรก็น่าซื้อได้สี่เตรียม F นะ เตรียม F เตรียม F นะทุกคน คืนนี้มีไลฟ์ผ่านช่อง YouTube เทโร ซี เจ็ด ไม่ใช่อะไรโอเค วันนี้ก้อนเมฆลอยเป็นคำว่าขนม ชาลีน่ามงค่ะถูกต้องมงค่ะทุกคน ก่อนมงกดตะกร้าให้หน่อย ก่อนมงกดตะกร้าให้หน่อย นะคะ กุ้งเคยกรอบอร่อยมาก มะม่วงเบาแช่อิ่มก็ที่สุดนี้มะม่วงเบาแช่อิ่มอร่อยมาก มะม่วงเบาแช่อิ่มทุกคน ฮะ
มันเจ็บเป็นประเทศอะไร
มะม่วงเบาแช่อิ่มอร่อยมาก
เขาสั่งมาแล้วทำไมไม่สนใจเลย
มะม่วงเบาแช่อิ่มอร่อยมากวีนาไปเชียร์ใจนะ ค่ะคืนนี้ไปค่ะเคยกรอบตอนนี้กรอบไหมแม่เคยกรอบและจะกรอบตลอดไปนะคะคำว่าเคยกรอบก็คือเคยกรอบมานานแล้วและตอนนี้ก็ยังกรอบอยู่ เพราะฉะนั้นสั่งไปทานค่ะไม่มีส่วนผสม
อยากรู้ไหม
ไม่มี
อยากรู้ก็สั่งมากินดิ
ส่วนผสมของหมูนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ขนมบินมาเชียร์ไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะ มาค่ะทุกคน มาค่ะมาเร็วอุ้ยยอดขายอันดับหนึ่งเลยมะม่วงเบาแช่อิ่มรสดั้งเดิมเนี่ย มะม่วงเบาแช่อิ่มขนมคือที่สุดคือความดี จีจี
ก็แม่มากินอ่ะเขาแกส่งมา
เอามีหรอ
นี่
เอาไว้หรอ ได้ได้ โลกนี้ไม่มีที่เหยียบเทียน
อุ่นอกอ้อมแขน
โอนโอนอ้อมแขน
ของแม่ตะกอ
รักเจ้า ยิ่งดีมงมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมง อยากให้หน้าจริงแบบ เนียนเกลี้ยงเกลาเหมือนตอนที่อยู่ใน YouTube เอ้ยอยู่ใน TikTok จังเลยค่ะ แม่วีนาไปเชียร์ขนมใหม่ไปค่ะนี่ไงเดี๋ยววีนามาแต่งหน้าที่นี่นะคะ คืนนี้ทำเรื่องขอคอนโดว่าในห้องจะกรีดดังเพราะขนม ลัด ชายแท้เท่านั้นที่ดูนางงามค่ะ ชายแท้เท่านั้นที่ดูนางงาม
รักลูกจะต้องห่วงใย
ชายแท้เท่านั้นที่ดูนางงาม แม่ไลฟ์แต่งหน้าวีนาใหม่ ไม่น่าจะทันนะคะเพราะว่า
น่าจะไม่ค่ะ
เออไฟน่าจะไม่อยู่เพราะว่าห้าโมงครึ่งไม่เกินหกโมงเราต้องออกจากที่นี่เพราะกลัวรถติด เพราะฉะนั้นก็ รอเลย วีนามาในลุกวันนี้เหรอคะวันนี้ก็ไปแบบเบาๆค่ะ วันนี้ลุกเบาๆเป็นดารานะฮะ
ลูกแบบลูกสาวโพไซดอน
ลุกแบบดาราวันนี้ วันนี้จะเชียร์ขนมกี่โมงเขาถ่ายทอดเริ่มถ่ายทอดสองสองทุ่มครึ่งนะทุกคนนี่อร่อยมากมะม่วงเบาแช่อิ่ม อืม